สวัสดีค่ะทุกคน น้ำอุมานะคะ วันนี้น้ำจะมาเตรียมพื้นที่สำหรับการปลูกผักไฮโดรในกล่องโฟมนะคะ พื้นที่ข้างหลังตรงนี้เลย นี่ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นกล่องโฟมอันเก่าของปีที่แล้วที่น้ำจะเอาไว้มาทำเนาะ เดี๋ยวต้องทำความสะอาดอีกสักหน่อย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นต้นกล้าที่น้ำเพาะไว้แล้ว อันนี้อายุประมาณเจ็ดวัน ช่วงนี้ไม่ค่อยมีแดดเลยค่ะทุกคน จะมีแต่ฝนเนาะ น้องก็เลยแบบโตได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นี่นะคะ เดี๋ยวไปรอดูกันเลย คิดว่าจะต้องได้เก็บกวาดอีกเยอะอยู่นะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นโรงเรือนเก่าที่ยังไม่ได้ปรับปรุงเลยช่วงนี้ ฝนก็ตกเยอะ แล้วก็เริ่มใกล้หน้าหนาวแล้วน้ำก็เลยจะมาเตรียมพื้นที่สำหรับการปลูกผักไฮโดรในกล่องโฟม เป็นผักไฮโดรโปนิกน้ำนิ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยว่าหลังจากเตรียมพื้นที่เสร็จแล้วจะออกมาเป็นยังไง
ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่น้ำกำลังเริ่มเข็นรถเข้ามาเก็บขยะแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตอนช่วงประมาณต้นหน้าฝนนะคะ น้ำไม่ได้ปลูกผักเลย เพราะว่า เอ่อ โรงเรือนของน้ำเนาะ มันยังไม่ มันยังไม่มีหลังคา มันเลยทำให้แบบพอเราปลูกผักอะ ที่น้ำปลูกมันจะเป็นผักในกล่องโฟมใช่ไหมคะ แล้วทีเนี้ยน้ำเวลาฝนตกอะ น้ำมันก็จะเข้าในกล่องโฟมเนาะ แล้วพอเราไม่มีร่มให้ผักอย่างเงี้ย มันก็ทำให้แบบศัตรูพืชมันมาง่ายขึ้นอย่างงี้อะค่ะ พวกผักสลัดอย่างงี้อะเนาะ แล้วพอไม่มีหลังคา ทีเนี้ยพอน้ำเริ่มปลูกใช่ไหม มันก็จะเริ่มมีหนอน มีแมลง มีโรคที่มากับฝนอย่างเงี้ย มันทำให้แบบน้ำรู้สึกว่า เออ น้ำเดี๋ยวน้ำพักไว้ก่อน แล้วน้ำค่อยมาปลูกทีหลังดีกว่า พอตอนนี้ก็เริ่มแบบเข้าหน้าหนาว เริ่มจะหน้าหนาวอีกประมาณสองเดือนเนาะ ก็จะเริ่มหน้าหนาว น้ำก็เลยคิดว่ามาเตรียมพื้นที่สำหรับการปลูกผักดีกว่า แล้วพี่ๆเพื่อนๆล่ะคะ ทุกคนเคยได้ลองปลูกผักไฮโดรโปนิกแบบน้ำนิ่งในกล่องโฟมกันไหมคะ แล้วช่วงหน้าฝนอย่างเงี้ย คนที่ปลูกแบบกลางแจ้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝนร้อย แดดร้อยอย่างเงี้ย ทุกคนมีปัญหาเรื่องแบบโรคศัตรูพืชที่มากับฝนบ้างไหมคะ ถ้าใครมีก็หรือว่ามีคำแนะนำอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะคะ หรือว่ามีแบบใครมีเทคนิคดีๆ หรือ เอ่อ คำแนะนำต่างๆอย่างนี้ก็ทักคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ พอถึงขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการเริ่มเก็บวัชพืชแล้วค่ะ แล้วก็ตรง ตรงขั้นตอนนี้ก็จะมีแฟนเข้ามาช่วยแล้วนะคะ คนที่ใส่เสื้อสีน้ำเงิน เขาก็จะ เอ่อ มาช่วยก็เบาแรงลงไปได้เยอะค่ะ ดีกว่าทำคนเดียวอะเนาะทุกคน ทำคนเดียวมันก็เหนื่อยอะ เนี่ย แล้วตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ น้ำก็จะเร่งให้มันเร็วไปเลยเนาะ ทุกคนจะได้ไม่เบื่อ จะได้ไม่นานไป เพราะว่าช่วงเวลาที่ทำเนาะเป็นชั่วโมงเลยนะทุกคนมันกินเวลามาก
หญ้ามันก็จะไม่เข้ามา เหลืออยู่น่าจะพอดีอะ เขาก็ไม่แน่ใจ
ตอนที่ทำตรงเนี้ยดูสิน้ำก็เออค่อยๆกวาดเศษอะไรก็ไม่รู้แล้วน้ำก็เอาเอ่อแผ่นแผ่นรองพื้นเนาะเขาเรียกว่าพลาสติกคลุมวัชพืชนะทุกคนน้ำก็เอามาคลุมไว้เพื่อไม่ให้หญ้ามันขึ้นอีกรอบนึงเนาะแล้วก็ดูแบบให้พื้นที่ของเรามันสะอาดตามากขึ้นตรงนี้น้ำก็จะเริ่มปูไปเรื่อยๆแล้วน้ำก็จะเอาหมุดที่น้ำซื้อมามาตอกลงเนี่ยค่ะดูดีขึ้นเยอะเลยเนาะใช่ไหมตรงนี้น้ำก็จะทำไปเรื่อยๆนะทุกคนตอนนี้น้ำออกมาทำประมาณเอ่อสี่โมงเย็นเนาะแป๊บเดียวทุกคนห้าโมงเย็นแล้วแล้วสักพักก็เริ่มลมเริ่มฝนบ้านพวกพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเนี่ยมีฝนตกกันไหมคะช่วงเนี้ยอยู่บ้านน้ำนะที่หนองคายอ่ะตอนกลางวันตอนกลางวันแดดออกแดดแบบแดดแรงมากแล้วผักที่ปลูกไว้ก็คือน้องเฉาเหี่ยวไปหมดเลยพอเย็นมาก็มีฝนมีพายุแบบแรงมากแล้วก็ตกทั้งคืนเลยตื่นเช้ามาก็แดดออกเหมือนเดิมน้ำไม่เข้าใจเลยทุกคน
อันนี้ก็จะเป็นหมุดที่น้ำเอาไว้ใช้ตอกนะคะ นี่ เป็นหมุดพลาสติกแบบนี้เนาะ ตัวแบบนี้เลย แบบนี้ หาซื้อได้ง่ายๆเลยค่ะ ตามแอปช้อปปิ้งทั่วไป เขาจะขายแบบประมาณหนึ่งร้อยตัว มันก็จะมาเป็นถุงแบบนี้ แล้วก็สามารถตอกลงไปได้เลย แบบนี้ อันนี้น้ำจะเก็บ ไว้ด้านข้างเนาะ เราใส่อย่างนี้ แล้วเราก็ค้อนตอก มันก็จะแน่น ยึดลงไปกับพื้นได้ดีนะคะ พลาสติกปูพื้นกำจัดวัชพืช อันนี้น้ำก็สั่งมาจากแอป Lazada เหมือนกันนะคะ ประมาณ สามสิบ เมตรหรือเปล่า ห้าร้อยกว่าบาทประมาณนี้ค่ะ นี่น้ำก็จะ ตอนนี้มัน มันยังไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าข้างล่างมัน มันเป็นหญ้า แล้วก็เป็นพื้นเก่าเนาะ น้ำก็จะตอกหมุดตามขอบๆไว้อย่างนี้เลย อย่างนี้เลย หมุดตัวนี้ก็ค่อนข้างแข็งแรงนะคะ เราก็ตอกลงไป ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะเริ่ม เอ่อ เอาขา ขาตั้ง เอาอิฐบล็อกตรงนู้น มาทำเป็นขาตั้งให้กับกล่องไฮโดรโปนิกเนาะ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นสวนแบบอินทรีย์เนาะ ปลูกในดินของน้ำเอง นี่ค่ะ นี่ น้องโหระพา อันนี้จะเป็นโหระพาที่น้ำเอากิ่งเขามาเสียบเอาเนาะ หญ้าอะไรเนี่ย นี่โหระพาแบบเอากิ่งมาเสียบแต่ตัวเนี้ยจะเป็นกิ่งจากต้นเก่าที่จากปีที่แล้ว ของปีที่แล้วก็ตอนนี้ต้นเขาเริ่มแบบตายแล้ว เพราะว่ามันก็โดนฝนโดนอะไรก็เป็นโรคอะเนาะ น้ำก็เลยเอายอดเขามาเสียบไว้ ก็จะได้ประมาณนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นมะเขือยาว ก็โตดีอยู่นะ เพาะจากเมล็ดเลย ซื้อเมล็ดเป็นซองมาซองละสิบบาท แล้วก็เอามาเพาะ ก็จะได้แบบนี้เลย ตัวนี้ประมาณยังไม่ถึงเดือนประมาณสามอาทิตย์ได้ ก็จะได้ประมาณนี้ ช่วงนี้ผักก็จะ <laughs> ก็จะเป็นใบเป็นรูอย่างนี้เนาะ เพราะว่าเวลาฝนตกมันก็จะมีพวกศัตรูพืชเขาก็จะมาด้วยกัน น้ำก็ไม่ได้แบบเป็นโรงเรือนแบบปิดเลย เนี่ย แล้วก็มาคอยถอนหญ้าออก ตรงนี้ก็เป็นกระเจียวหวาน นี่ต้นกระเจียวหวาน กระเจียวหวานที่ซื้อเป็นหัวมา แล้วก็เอามาเสียบลง กำลังงามเลยทุกคน เนี่ยผักเริ่ม เริ่มโอเคขึ้นเยอะ เนี่ยอันนี้ก็เป็นต้นกล้าเลดี้ส เลดี้ส เหมือนกับหัวไชเท้าอะทุกคนหัวแดงๆ อันนี้เลยลองแบบเอามาปลูกดูน้ำได้เมล็ดพันธุ์มาจาก Lazada เนาะ นี่ก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวรอให้เขาโตขึ้นอีกนิดนึงค่อยเอาลงแปลง นี่ อันนี้ก็เป็นกระเจี๊ยบเขียว น้องเล็กมากเลย เนี่ย เหมือนจะเป็นโรคด้วยนะ ดูสิ แต่กระเจี๊ยบเขียวแบบน้ำคิดว่ามันยังไม่ได้อายุอะเนาะ อันนี้น่าจะได้สักเดือนหนึ่งได้ แต่น้ำจะไม่ให้เขาแบบมีลูกช่วงนี้ น้ำจะไม่ให้เขาออกดอก น้ำก็จะเด็ดดอกทิ้งเลย ว่าน้ำต้องการให้ต้นเขาใหญ่กว่านี้ก่อน เนี่ย อันนี้ก็เหมือนกัน เนี่ยต้นเล็กมาก เนี่ย เห็นไหม เห็นไหมเอ่ย นี่ น้ำก็จะเด็ดดอกเขาทิ้งเลย เพื่อให้ต้นเขาโตกว่านี้ เราไม่ต้องการให้เขาเป็นดอกตอนนี้อะเนาะ เรียบร้อย ตรงนี้ก็จะเป็นกระเจี๊ยบเขียว กระเจี๊ยบเขียว แล้วก็กระเจี๊ยบเขียวนะทุกคน ว่าเราชอบมาก แล้วก็ดูสิ ถั่วพู ถั่วพู ดอกเต็มเลย สีม่วงๆน่ารักมาก ดูสิ มาลุ้นกันว่าจะติดลูกไหม เนี่ย น่ารักมาก จะพาทัวร์สวน ตรงนี้จะเป็นถั่วพุ่มนะ โดนหนอนลง ตรงนี้จะเป็นถั่วพุ่ม แต่ว่าเริ่มแตกยอดใหม่แล้ว ว้าย เสียงอะไรอะ ไม่รู้ ฟักทองบัตเตอร์ พอเขาโตขึ้นก็ไม่ค่อยมีศัตรูพืชนะทุกคน แบบว่าพอเริ่มโตเนาะ ศัตรูพืชมันก็ไม่ค่อยมากวนสักเท่าไหร่ ซึ่งก็เป็นอะไรที่ดี เราก็พันเขาขึ้นไปแบบนี้ ตรงนี้ก็เป็นนี่น้ำย้าย น้ำย้ายต้นหน่อไม้ฝรั่งมาไว้ตรงนี้แล้ว นี่ แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาจะรอดไหมนะทุกคน ย้ายไปย้ายมาย้ายบ่อย เนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณหกกระถางเนาะ นี่ไงศัตรูพืชคาหนังคาเขาเลย เหมือน เหมือนจะเป็นโรคเลย อันนี้คืออะไรอ่ะ พี่ หนอนลงอ่ะ หนอนลงแน่เลย อันนี้ก็ฟักทอง นี่ อันนี้ต้นแตงหอม หลายอย่าง ปลูก ถ้าเกิดก็คือแบบว่าไม่ต้องไปตลาดเลยนะทุกคน ไม่ต้องไปตลาดซื้อผักเลย จะเยอะมากผักที่น้ำปลูก อุ้ยอุ้ยโต อุ้ยนึกว่าจะไม่รอด นี่ไงพริกเริ่มแบบแตกพุ่มแล้ว พอแตกพุ่มเขาก็จะมียอดออกมา แล้วก็จะเริ่มแบบเป็นดอกเล็กๆนะทุกคน เนี่ย อันนี้น้ำโน้มเขาไว้เนาะ ให้โน้มไว้อย่างนี้ เพราะว่าน้ำต้องการแบบให้เขาเป็นพุ่มใหญ่ๆ น้ำก็จะโน้มเขาไว้ สองต้นเลย โน้มไว้ทั้งสองต้นเลย อันนี้ก็มาแล้ว โห ต้นนี้แบบดึงดูดแมลงมาก ดูสิ แมลงบินเต็มเลย นี่ไง นี่ไงแมลง ตัวนี้แบบศัตรูพืชนะทุกคน เดี๋ยวต้องไปเอาน้ำส้มควันไม้มาฉีด โอเคค่ะ เมื่อกี้น้ำก็ปูพื้นเสร็จแล้วใช่ไหม ตอนนี้น้ำก็จะมาลงพริกแทนเนาะ ก็จะมาลงต้นพริกเพิ่มเพราะว่า เอ่อ ตอนนี้แดดมันก็เริ่มไม่มีแล้ว ปลูกต้นพริกรอ พรุ่งนี้ค่อยมาทำต่อ คลิปถัดไปค่อยมาทำต่อ รากเขาก็เดินเริ่มใกล้เต็มแล้วเนาะ น้ำก็จะย้ายแบบนี้ ค่ะ ยังไงคลิปนี้น้ำก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้น้ำด้วยนะ บ๊ายบาย